น้ำมันนี่เขาไปเติมให้ไง ทุกวัน
ทุกวันวิ่งเองวิ่งเอง
อืม
เป็นหลักผมก็เติมให้เนี่ยสาย
เข้าก็สีนี่แปลงเนี่ย ยินดีลูกกระเตา ที่สั่งทั้งนั้นเลยแหละ
วันนึงก็เกินสองชั่วโมงเป็นที่ขี้เกียจกันแล้ว
รถไถปาดไถ
สี่ชั่วโมงห้าสิบนาทีขอเป็นห้าห้าชั่วโมงกันครับ
เท่าไหร่ยอดเท่าไหร่
เสร็จแล้วครับ เก็บงานครับ เก็บงาน โอ้โห